สสสสสวีดัสสวัสดีครับ ท่านพบกับผมช่อง Caster Bigger Channel นะวันนี้เราจะมาสอนทำระเบิดเวลากัน ง่ายๆเลย อย่างแรก
โอ้ไม่ได้ทราบมัน
โชคไอ้งูมั่งโชคไอ้นี่มั่งแล่นี่มด
ไม่ได้ เฮ้ย วันนี้มือไฟแน่ อ๋อข้าวที่นอนมี
ครับเราก็ทำเท่านี้แหละครับ ก็ง่ายๆก็คือถ้าเราปรับแบบนี้ก็คือว่า ถ้ามืดๆม่วงๆแบบนี้แปลว่ามันจะระเบิดตอน ดึก นะแต่ถ้าเราปรับให้เป็นขาวๆตอนเช้าครับระเบิดเลยนะฮะ เราก็เพิ่ม ของซะหน่อย โอเคครับ ทีนี้เราก็รอครับ รอ อ่าได้ผลจริงนะถ้าเราทำขาวๆมันก็ ตุ้มๆแบบนี้นะฮะอ่ายังไงก็วันนี้นะเป็นคลิปสั้นๆแน่นอนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะไลค์แชร์ด้วยนะ